<laughs> สันตานะการสืบต่อ การสืบต่อของศรัทธาทำให้มีศรัทธาเพิ่มกำลังขึ้นมา อย่างนี้แล้วกันนะ เพราะฉะนั้นในส่วนของตรงนี้เนี่ยศรัทธาจึงเป็นทรัพย์ได้ ด้วยการสะสม สั่งสมเอาไว้ ฝังไว้มีศรัทธาเมื่อไหร่ศรัทธานั้นกลายเป็นสันตานะ อยู่ในขันธะ ขันธะขันเนี่ยที่เราเรียนอยู่ไปว่ากลุ่มกองใช่ไหม ท่านที่เคยได้ยินก็ได้ยินท่านที่เคยไม่ได้ยินก็ไม่ได้ยินก็ไม่เป็นไร ฟังตอนนี้เราจะได้ความรู้ว่าคำว่าขัน คำว่าขัน ขอไข่ ไม่หันอากาศ นอหนู ทอทงการันขันนะคะ แปลว่ากลุ่ม หรือแปลว่ากอง นะคะ สันตานะเราต้องแยกกันสองคำ ระหว่างกลุ่ม ของศรัทธาสันตานะก็คือตัวศรัทธา กลุ่มของศรัทธา พูดธรรมะซะจนเหงื่อแตก <laughs> เดี๋ยวสักครู่นะคะขออภัยนะ
เกิดการถามแล้วนะ
ขออภัยนะคะ เมื่อกี้อาจารย์พูดถึงเรื่องอะไรคะ
ทัน
แสดงว่ามนสิการดีมากเลยนะ <laughs> การใส่ใจในการฟังเกิดขึ้นนะสาธุนะ ขันแปลว่ากลุ่มหรือว่ากองกองของศรัทธาก็คือกองของสันตานะใช่ไหมเรียกว่าขันธสันดาน ขันธสันตานะ เข้าใจนะคะ หนูมีศรัทธาไหมลูกมีศรัทธาไหมถ้าไม่มีไม่มานะเนี่ย <laughs> ใช่ไหมอันนี้สั่งสมศรัทธาไว้แล้ว ศรัทธาฝังอยู่ในใจเอาอย่างนี้แล้วกันนะ การฝังอยู่ในใจเรียกว่า สันตานะ นี่ภาษาธรรม เราก็ฟังไว้ในสิ่งที่ไม่เคยได้ยินก็ต้องฟังนี่ไงอานิสงส์ของการฟังใช่ไหม ไม่เคยได้ยินก็ต้องฟังพอฟังแล้วมันจะบรรเทาความสงสัยได้ นะ เมื่อฝังอยู่อย่างนี้แล้วเนี่ยก็ทำให้สิ่งนั้นเรียกว่าทรัพย์เหมือนเราคนสมัยโบราณเนี่ยจะเอาทรัพย์สินเงินทองไปฝังดิน ใช่ไหม เวลาขุดทีเนี่ยจะทำบ้านใหม่ทีเนี่ยโอ้โหทรัพย์สมบัติ <laughs> ไปซื้อบ้านหลังนั้นไว้ไปซื้อที่ตรงนั้นไว้อย่างเงี้ยนะ ขุดปักเขาให้รถแบ็คโครขุดขึ้นมาโอ้โห นะเงินติดขึ้นมาด้วยเป็นกองเลยอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ เรียกว่าฝังเอาไว้ ตกลงว่าซื้อบ้านนี่คุ้มมากเลยนะ <laughs> ซื้อที่ดินตรงเนี้ยนะ <laughs> อย่างเงี้ยเป็นต้นยกตัวอย่างว่า เหมือนกันศรัทธาเป็นนามธรรม ศรัทธาไม่ใช่รูปธรรมเหมือนเงินเหมือนทองเข้าใจใช่ไหมคะ เป็นนาม นามจับต้องสัมผัสไม่ได้ แต่รู้สึกได้ไหมรู้สึกได้สิเมื่อศรัทธาแล้วมันเบา เหมือนที่เรามาที่นี่เราสังเกตเอาเองว่า เรามาด้วยความศรัทธาในการที่จะมาร่วมผ้าป่าสามัคคีกันไหม เพราะวันนี้เราจะได้ร่วมผ้าป่าสามัคคีกัน เดี๋ยวพระภิกษุสงฆ์ท่านมาเราก็จะได้ร่วมกันอย่างเงี้ยเรามีศรัทธาในการกระทำตรงนี้ไหมและศรัทธาตรงนี้เนี่ยนะขออนุญาตนะคะขออนุญาตเชิญนั่งค่ะนะ คนลุกไม่ขออนุญาตอาจารย์ขออนุญาตค่ะ <laughs> นะ อ้าวเรื่องอื่นๆเอาไว้ก่อน นะ ตกลงว่าในส่วนของศรัทธาเนี่ยเป็นทรัพย์ก็เรียกว่าศรัทธาทนัง ทอทงนอหนู นะ ทะนังก็คือทอทงสระอะ นอหนูมิหันอากาศงองูทะนังทนะทะนังแปลว่าทรัพย์ ศรัทธาเป็นทรัพย์ และทีนี้ทรัพย์ชนิดนี้เนี่ย ไม่เหมือนทรัพย์ที่อยู่ใต้ดิน ไฟก็ไหม้ไม่ได้ ภัยต่างๆพยะค่ะพอสำเภายอยักษ์อะพยะภัย ภัยจากไฟไหม้ก็ไหม้ศรัทธาไม่ได้ <laughs> น้ำท่วมก็ท่วมศรัทธาไม่ได้ <laughs> เข้าใจไหม วายพายุก็หอบเอาไปไม่ได้ศรัทธานะ ไม่ได้ ศรัทธาเนี่ยเหมือนทรัพย์ก็คือฟังแล้วฟังเลย ติดแล้วติดเลยติดในใจ เพราะฉะนั้นจึงเรียกศรัทธาว่าเป็นทรัพย์ศรัทธาทนัง เข้าใจนะคะศรัทธาเนี่ยเป็นทรัพย์ทรัพย์ชนิดนี้เนี่ยนะคะ ถ้าหากว่า มีศรัทธาอย่างมีศรัทธาในการเรื่องของการรักษาศีล ศีลก็เป็นทรัพย์ ศรัทธาในเรื่องของการภาวนาเจริญสมาธิเจริญปัญญา ปัญญาก็เป็นทรัพย์ ธรรมดาที่ไหนล่ะคะ นะคะสิ่งเหล่านี้เป็นทรัพย์แต่เมื่อสิ่งเหล่านี้เป็นทรัพย์แล้วเนี่ย เราจะเอาทรัพย์เหล่านี้เนี่ยนะคะทรัพย์สมบัติภายในอะนะ เราจะเอามาทำอะไร ต่อยอดให้บุญเกิดขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง ปุญญะแปลว่าชำระอย่างที่อาจารย์บอกเมื่อกี้ใช่ไหมคะ ปุญญะก็คือตัวชำระ ชำระอะไร เวลาเราหยิบยื่นอะไรให้ใครเราชำระอะไร ชำระวัตถุทานหรือว่าชำระจิตใจตัวเองคะ ชำระจิตใจตัวเองใช่ไหม เรามีวัตถุนะ แต่วัตถุเป็นสื่อให้จิตใจของเราเนี่ยได้สละถูกไหมคะ เขาเรียกว่าสละทรัพย์ อันนี้สละทรัพย์ภายนอกแต่ได้ทรัพย์ภายในเกิดขึ้นมา เข้าใจเนาะ สละทรัพย์ภายนอกแต่ได้ทรัพย์ภายในเกิดขึ้นมาแล้วทรัพย์ภายในเนี่ยถ้าเราสังเกต จะเป็นความรู้สึกที่แช่มชื่นเบิกบาน เป็นความสุขเพราะว่าได้ปุญญะชำระบาปที่จะก่อกวนนะคะเพราะบาปตัวนี้เนี่ยถ้าว่าโดย ตัวสำคัญเลยที่เป็นตัวที่ไม่อยากให้ ก็คือมัจฉริยะ ความตระหนี่ มีกันทุกคนเพราะว่าเรายังละความตระหนี่ไม่ได้ เพราะฉะนั้นความตระหนี่เนี่ยมีกันทุกคนเมื่อความตระหนี่มีตระหนี่เนี่ยแหละเขาจะขวางกั้น ไม่ให้ อย่างพวกเราวันนี้อาจารย์สรรเสริญ สรรเสริญด้วยใจนะ ไม่ได้อวยกันนะ สรรเสริญด้วยใจเพราะอะไรเพราะพวกเราเนี่ยสละความตระหนี่ สละความตระหนี่ของตัวเอง เพื่อจะมายังสถานที่แห่งนี้มูลนิธิปรมัตถธรรม ซึ่งพวกเราก็รู้อยู่ว่าสถานที่ตรงนี้เนี่ยมีการเผยแผ่อภิธรรม เรารู้กันอยู่ แล้วเรามาสนับสนุนส่งเสริม การที่จะทำให้ธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยอันนี้อาจารย์เอามาพูดแค่นิดเดียวนะคะจริงๆแล้วนะแต่มันใช้เวลาเยอะๆเพราะว่าต้องขยายความให้พวกเรานะอาจารย์บอกว่าวันนี้เรามาฟังเรื่องศรัทธากันนะพวกเรา ศรัทธาสะกดอย่างนี้นะพวกเราจบนะพวกเรา ได้ไหมคะได้นะ <laughs> ใช่ไหม แต่อาจารย์สรรเสริญพวกท่านทั้งหลาย พวกท่านทั้งหลายเนี่ยเหมือนเอาใจของตัวเองเนี่ย เป็นสิ่งที่เรียกว่าทองคำอ่ะใจที่เป็นทองคำอ่ะ เอามารองรับอ่ะเอาเหมือนกับเป็นสิ่งหนึ่งที่จะต้องเอามารองรับสิ่งที่อาจารย์จะเอามาให้พวกเราเนี่ยก็คือธรรมะ มีศรัทธาเป็นต้นเนี่ยที่จะเอาทรัพย์ให้กับพวกเราเนี่ยไปฝัง เอาไปวางไว้ในใจของพวกเราอย่างเงี้ยเข้าใจนะคะ ดังนั้นตรงนี้เนี่ยอาจารย์จึงศรัทธาหรือว่า ในส่วนของการที่สรรเสริญ ของพวกเราว่ามัจฉริยะของพวกเราเนี่ย มันออกไปตั้งแต่วันที่อาจารย์บอกว่า พวกเรา นี่นะ <laughs> ใช่ เราจะมีกิจกรรมแบบนี้กันนะที่นี่อย่างเงี้ยใช่ไหมคะ พวกเรานี่ดีใจกัน นะ4 เดือนนะ5 เดือน6 เดือนแล้วแต่มาเจอกันทีนึงอย่างเงี้ยนะ ก็รู้สึกว่า มีความสุขใจที่จะได้มาร่วมการเผยแผ่ พระอภิธรรมธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยให้ต่อยอดขึ้นไปอีก แล้วพวกเราจะได้อะไร คือจริงๆแล้วอ่ะพวกเรามา ไม่ต้องการอะไรนะ แต่เราจะได้ โดยที่ไม่ต้องการ ได้ผลอานิสงส์ผลเนี่ยอานิสงส์เนี่ยแปลว่าหลั่งไหล มันไหลนะอานิสงส์เนี่ยนะแปลว่าหลั่งไหล ผลมันจะหลั่งไหลมาส่งให้เป็นความสุขกายสุขใจ ไม่มีหยุด อันเนี้ยเป็นเพราะเราไม่อยากได้เรามาที่เนี่ย เรามาเพราะศรัทธา ใช่ไหม สิ่งที่ได้ตอบแทนกลับคืนมาก็คือผลอานิสงส์อานิสงส์ผล ติดตามมาแน่นอน เราบอกเมื่อไหร่จะได้รับล่ะเราไม่มี เพราะเราสละความตระหนี่เอาไว้เรียบร้อยแล้วแล้วเราก็ จากความตระหนี่มาความตระหนี่ตอนนี้ไม่ได้อยู่ที่บ้าน ไม่อยู่ที่ทำงาน แต่ความตระหนี่ถูกละไปเพราะความตระหนี่เนี่ยก็เป็นนามธรรม ถูกไหม ความตระหนี่เป็นนามธรรมจับต้องสัมผัสไม่ได้ แต่รู้สึกได้ไหมได้ นะคุณบีบอกได้สิ <laughs> เห็นไหม เมื่อสัมผัสได้อย่างนี้เนี่ยใครสัมผัสก็มีสิ่งหนึ่งที่อยู่ในหัวใจเขาสัมผัสกันเอง เขาสกัดกั้นกันเอง ศรัทธาที่เคยสั่งสมเป็นทรัพย์ไว้ก่อนแล้วเขาโผล่ขึ้นมา ใช่ไหม แล้วก็เรื่องของการให้เนี่ยให้ด้วยศรัทธา ถูกไหมฮะอย่างเนี้ยเป็นต้นนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเมื่อศรัทธาเกิดอย่างต่อเนื่องบุญเกิดอย่างต่อเนื่องด้วยการชำระวันนี้ก่อนจะจบเรื่องของการบรรยายตรงนี้อาจารย์ฝากทุกท่านนะคะด้วยความปรารถนาดีจริงๆบุญที่เกิดจากจิตของเราตั้งแต่เรารู้ว่าอาจารย์พามาที่นี่เพราะอะไร ให้น้อมนึกไป ในบุญกุศลที่ตัวเองเคยมีความรู้สึกอย่างนั้น แล้วเมื่อมาถึงที่นี่แล้วได้นั่งฟังได้อะไรจากการฟัง บุญเกิดขึ้นไหม บางทีบาปมันก็แทรกขึ้นมาอันนั้นเป็นเรื่องปกติ แต่บุญเกิดขึ้นมาไหมตรงเนี้ยให้ไปสังเกตใส่ใจ ในบุญที่เกิดขึ้นมาหลังๆเรียกว่าบุญที่เกิดก่อนๆก็คือกุศล ที่เราพูดกันนะกุศลที่เกิดก่อนๆเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้กุศลที่เกิดหลังๆได้ เมื่อกุศลที่เกิดหลังๆเกิดขึ้นมาอย่างนี้เนี่ย เราก็ไปน้อมนึกถึงบุญที่เกิดอย่างต่อเนื่องเหล่านั้นเรียกว่าปัจจเวกคติ นั่นปัจจเวกคติมุ่งหมายถึงว่า ปัจจเวก น้อมไป ถึงคุณธรรมภายใน ที่มีของตัวเอง ท่านให้น้อมนึกถึงคุณธรรมตัวนี้นะ เพราะอะไรเพราะบุญจะต่อยอดให้บุญเกิดขึ้นมาได้ เมื่อน้อมนึกถึงได้แล้วบุญมันเกิดขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง เรียกบุญเนี่ยมันเกิดขึ้นมาเป็นอปราประเจตนาอย่างต่อเนื่องเลย เห็นไหมฮะ เรียกว่ากุศลเป็นเหตุปัจจัยให้กุศลจนกระทั่ง เป็นเรื่องของคุณธรรมภายในที่จะเกิดขึ้นมา ทำให้จิตเนี่ยเกิดความแช่มชื่นได้ตลอดเวลา เข้าใจนะคะ เพราะฉะนั้นในส่วนของตรงนี้เนี่ยวันนี้อาจารย์ได้น้อมนำเอาคำว่าศรัทธาเป็นตัวตั้ง ในการบรรยายขยายนะคะ เพื่อที่จะให้พวกเราเข้าใจในส่วนของ บุญเกิดแบบไหน แล้วเมื่อบุญเกิดขึ้นมาแล้ว เราจะทำอย่างไรอย่าทิ้งโดยการที่ปัจเจเวคขติก็คือน้อมนึกถึงบุญเก่า เพื่อที่จะเกิดบุญขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง นะคะก็เรียกว่าบุญต่อบุญ กุศโลธัมโม กุศลสะธัมมัสสะ อธิปติปัจจเยนะปัจจโย บุญที่เกิดขึ้นหลังๆ เป็นที่น่าใฝ่ใจอย่างยิ่ง เข้าใจใช่ไหมคะทำให้บุญเนี้ยกลายเป็นอธิบดีบุญ อธิบดีอารมณ์ เข้าใจนะคะ เอานะ วันนี้อาจารย์ก็ได้น้อมนำมาซึ่งพระธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นบางส่วนเท่านั้น ก็คงจะทำให้พวกท่านทั้งหลายนะคะ ได้ความรู้จากการที่ได้ยินได้ฟังในครั้งนี้ไม่มากก็น้อย นะคะ กุศลเจตนาอันใดที่ท่านทั้งหลาย ได้ตั้งใจขวนขวายมาถึงมูลนิธิปรมัตถธรรมแห่งนี้ บุญกุศลอันนั้นทั้งหมด จงสำเร็จแก่ท่านทั้งหลายและทุกคนในครอบครัว ให้คิดสิ่งใดให้ทำสิ่งใด ให้สมความปรารถนาทุกประการ พร้อมธรรมสารสมบัติ ธนสารสมบัติ จงพ้นจากภัยพิบัติทั้งหลายทั้งปวง สมดังที่พระพุทธองค์ทรงตรัสเป็นคำบาลีว่า ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชฌันตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยถา มณิโชติระโสยถา อายุโทพละโททีโรวันนโทปฏิภาณโท สุขสทาตาเมธาวีสุขังโสอธิคัจฉติ อายุงทัตวาพลังวันนังสุขันจะปฏิภาณโท ทีไคยสวาโหติยัตถยัตถุปปัจจติยติ ภวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเตภวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเต ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเต อนุโมทามิ อนุโมทนาทุกท่านนะคะ เดี๋ยวก่อนที่พระภิกษุท่าน จะเดินทางมาก่อนเราจะเลิกตรงนี้ ไหว้พระกันก่อนนะคะ กราบขอบพระคุณพระรัตนตรัยก่อนที่ให้เราได้ยินได้ฟังธรรมะในวันนี้นะ เชิญทุกท่านยืนขึ้นนะคะ บูชาคุณพระรัตนตรัยพร้อมกันนะคะ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชชาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีคาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด อ้าวนะ กิจกรรมในเรื่องของการฟังธรรม